พรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกรา เป็นวันตรุษจีน วันตรุษจีนก็คือวันปีใหม่ของ คนจีนเขา วันนี้ วันที่ยี่สิบ เจ็ดเนี่ยเขาก็จะเริ่มแจกทานแล้ว ส่วนหนึ่งที่เขาชอบแจกกันก็เป็นซองเงินสีแดงๆพวกเราให้ชื่อว่า อั่งเปา อั่งเปาเขาเริ่มแจกวันนี้ มี เศรษฐีใจบุญท่านหนึ่งอยู่ที่ อุดร วันตรุษจีนเนี่ย เขาจะต้องหาเงิน ใส่ซองไว้ซองละสองร้อย จำนวนทั้งหมดห้าล้านบาท แต่ละปีนะ เอาเงินสองร้อยใส่ซองเนี่ย สีแดงๆเนี่ยเตรียมไว้ประมาณห้าล้านบาท เอาไว้ทำไม เอาไว้แก่ชาวบ้าน ที่เขารู้เป็นประเพณีว่า คุณโยมท่านนี้เนี่ยซึ่งคือ คุณปีชา เป็นนักธุรกิจ เจ้าของโรงงานน้ำตาล สนามม้า และก็มีฟาร์มวัวมีธุรกิจหลายอย่าง ซึ่งเขาก็ทำมาตั้งแต่ สมัยพ่อแม่เขาแล้ว เป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่ ชอบทำบุญทำทานมาก ช่วงตรุษจีนเนี่ยจะเอาเงินใส่ซองให้ชาวบ้านที่มารับแจกทานจากเขา ปีละห้าล้านบาท คนละสองร้อยเนี่ย มันต้องเป็นคนหลายพันคนนะ ใช่ไหมถึงจะครบห้าล้าน แสดงว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่คนหลั่งไหลไปบ้านของเสี่ยตี คุณปีชาเนี่ยชาวบ้านอุดรธานีเนี่ยเขารู้ในนามชื่อว่าเสี่ยตี คนหลั่งไหลไปรับซองอั่งเปากับแกจำนวนมาก และปีนี้ก็ เพิ่งจะเป็นข่าว ทั้งๆที่แกก็ทำมาหลายปีแล้ว ปีนี้ ความดีที่แกทำได้รับการเปิดเผยเพราะว่ามีคนเขาออกไป ไปทำเป็นข่าวทีวี การแจกทาน ของ ตรุษจีนปีนี้นะ ผู้ที่ ออกสื่อมีแค่คนเดียว ที่ออกสื่อด้วยการทำบุญทำทาน จำนวนมากเช่นนี้ก็คือคุณ ปีชาหรือเสียตี พวกเราสังเกตดูไหมว่า ทำไมทุกอำเภอเลย ถึงต้องมีมูลนิธิ ของคนไทยเชื้อสายจีน ถึงต้องมีสมาคม ของคนไทยเชื้อสายจีน ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทุกอำเภอเลย ทุกอำเภอต้องมีสมาคมหรือมูลนิธิ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่แต่มีตั้งแต่ประเทศไทยนะ ทั่วทุกมุมโลกเลย สิ่งเหล่านี้ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่จีนแผ่นดินใหญ่ มีการบันทึกและก็ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องของการทำบุญเรื่องของการให้ทาน เรื่องการรู้จักเสียสละและแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์เนี่ย มีมานับพันพันปีเลย ไปประเทศจีนเนี่ย วัดแต่ละวัด อายุหลายร้อยปี อายุนับพันปีก็มีจำนวนมาก แต่ละวัดนี้ใหญ่มาก บ่งบอกถึงว่าคน จีนสมัยโบราณเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธา ในพระพุทธศาสนา อย่างมาก ถ้าคนไม่มี ความเชื่อทางด้านศาสนาเนี่ยคงจะไม่ทำบุญทำทานสร้างวัดสร้างวา ใหญ่โตมโหฬารถึงขนาดนี้ หลายๆวัดเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในสายตาของพวกเราที่พวกเราไปเห็นใช่ไหม คนยุคปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีปัญญาสร้างเหมือนคนยุคสมัยก่อนเลย เขาสร้างวัดแต่ละวัดยิ่งใหญ่มาก และแต่ละวัดเนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยอยู่กันเป็นหลายร้อยรูป บางวัดนับพันรูปเลย ประวัติศาสตร์มีเขียนไว้ เพราะการรู้จักทำบุญทำทาน ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เขาถึง เป็นคนที่ มีความสุข ชั่วลูกชั่วหลานเขา ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทำบุญทำทาน มันก็ตกถึงลูกตกถึงหลาน ตกถึงทายาทเขา พลอยได้รับผลแห่ง บุญกุศลคุณงามความดีที่บรรพบุรุษเขาทำไว้ให้ นี่เขาเรียกว่าอะไร มีบุญทำไว้มาแต่ปางก่อนดีแล้ว ปางก่อนมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของภพที่ผ่านมา อย่างเดียวนะ ภพชาติในปัจจุบันนี่แหละ ในอดีตที่เรามองเห็นได้เนี่ย เราเห็นคนจำนวนมาก ที่ไปที่มา ที่ทำให้เขา ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะอะไร เรามองเห็นว่าปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ของคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ ประพฤติปฏิบัติธรรม รู้จักทำบุญทำทาน รู้จักเข้าวัด บำรุงพระศาสนา ดูกันได้เลยแทบร้อยทั้งร้อย ที่ไปที่มาไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาจะ ประสบความสำเร็จ ชีวิตได้ ด้วยตัวของเขาเองหลายคนที่เราเห็นเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ปูทางสร้างนิสัย ให้กับเขาไว้ เขาทำต่อ ยิ่งให้ ยิ่งแบ่งปัน ทำไมไม่เห็นเขาจนแปลกไหม ในสายตาของ ผู้ที่ท่านมีปัญญาท่านไม่ได้ คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกเลย แต่ท่านบอกว่ามันเป็นสัจธรรม เป็นความจริงของชีวิต ว่าชีวิตจะมีความเจริญ อุดมสมบูรณ์พูนสุข ทุกประการนั้นนะมันมาจากการรู้จักให้ รู้จักแบ่งปันรู้จักเสียสละ หยิบยื่นช่วยเหลือชีวิตอื่นบุคคลอื่น เคยอ่านหนังสือ ของคน จีนโบราณ มันมีครอบครัวหนึ่ง ตอนนั้นมันเกิด ภัยน้ำท่วม น้ำท่วมพัดพา สิ่งของตลอดทั้งคนมาเป็นจำนวนมาก คนหลายๆคนพากันที่ จับหยิบฉวยเอาของมีค่า เอาไปไว้ที่บ้านของตัวเอง หลายคนไม่ได้คำนึงถึงการช่วยเหลือชีวิต เพื่อนมนุษย์ที่ลอยตามน้ำมาเลย กลับอาศัยฉกฉวยโอกาสที่ เพื่อนมนุษย์ประสบกับความ ยากลำบาก ซ้ำเติมเขา ด้วยการไป ฉกชิงวิ่งราว ของเขา ที่มากับตัวเขาอีก แต่ครอบครัวนี้เนี่ยถึงจะยากจน แทบจะไม่มีอะไรกินก็ว่าได้ ไม่สนใจเอาของใคร ช่วยเหลือคนและช่วยเหลือได้เป็นจำนวนมากด้วย ไม่มีอาหารการกินที่จะเลี้ยงคนเหล่านี้ที่เขาช่วยจากการถูกน้ำท่วม ยังเอาข้าวของที่พอมีอยู่ในบ้าน ไปขายเพื่อที่จะซื้อข้าวสาร ซื้ออาหารมาเลี้ยงคนที่ตกทุกข์ยากลำบากจากการถูกน้ำท่วม ความดีที่ทำเนี่ย มันต้องให้ผล กุศลคุณงามความดีที่สร้างมันต้องส่งผลคนนั้น อย่างแน่นอน ความจริงก็มาปรากฏให้เห็นว่า ลูกเขาหลานเขาเหลนเขา หลายชั่วคนเลย จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีความยากจน กลายเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนที่ มีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวย และได้รับ ยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่ง เป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอ เป็นข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวังมากมาย นี่พูดได้ไหมว่า ผลแห่งบุญทานที่พ่อแม่ บรรพบุรุษที่เขา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เอาไว้ พวกเราดูเป็นแบบอย่างดูเป็นเยี่ยงอย่าง คนไทยเชื้อสายจีน ทำไมถึงมีสมาคมมีมูลนิธิช่วยเหลือคน ทำไมเขาถึงมีการ แจกทาน ในวันตรุษจีน แจกทานจำนวนมาก เพราะเขาเห็นไง ว่า ทำบุญทำทานแล้วมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ทำบุญทำทานมันทำให้ชีวิตเขามีความสุข เสียตีพูดบอกว่า ทำอย่าให้ตนเองเดือดร้อน ทำแล้วตนเองไม่เดือดร้อนถึงให้ถึงทำ ถ้าทำแล้วตัวเองเดือดร้อนอย่าไปทำ จะบอกไว้อย่างนั้น ความจริงเนี่ยเราทำเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะ แต่ว่าหลายๆคนเวลาคิดจะให้เนี่ยต้อง สู้รบกับตัวเอง ส่วนหนึ่งมันอยากให้ ส่วนหนึ่งมันไม่อยากให้ เพราะว่า หึงหวงทรัพย์สินที่ตัวเองหามา ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ถ้าจะให้เนี่ย มันรู้สึกเสียดาย คิดจะให้ยังมีการตัดสินใจอีกว่า ไม่ควรจะให้มาก ให้น้อยๆก็พอแล้ว ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีกำลังพอที่จะให้ได้มากกว่านั้นอีก แต่กลับให้น้อย พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่า ว่าจะให้น้อย แต่กลับให้มาก ผลออกมา คิดว่าจะได้น้อยแต่กลับได้มาก ว่าจะให้มากแต่กลับให้น้อย ผลออกมา ผลกรรมออกมาเป็นยังไง ว่าจะได้มากๆมันกลับได้น้อย ว่าจะให้แต่ไม่ให้ ผลกรรมออกมา คิดว่าจะได้แต่กลับไม่ได้เลย เห็นไหม มันเป็นเหตุเป็นผลที่พระองค์ท่านได้ดูชีวิตของคน ที่เขาทำกรรมสร้างพฤติกรรมอย่างไร แล้วผลมันออกมาเป็นผลลัพธ์อย่างไร พระองค์ท่านดูชีวิตจริงของคนมันเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่เป็นตั้งแต่ยุคสมัยที่พระองค์มีชีวิตอยู่ มันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว หลักของของกรรมเนี่ย และยังจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ท่านได้รู้ความจริงของกรรม และเอาเรื่องของกรรมมาบอกมาสอนเรา อย่าให้ความตนี อย่าให้เห็นอย่าให้ความเห็นแก่ตัวของเรา มันมีอำนาจบาตรใหญ่ในการที่จะ ทำให้เราเป็นคนที่ ไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักเสียสละ บางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่อยากจะให้ เราให้มัน มันไม่อยากจะทำเราทำมันเนี่ย มันเป็นการฝืนจิตฝืนใจตัวเอง มันเป็นการเอาชนะใจตัวเองไหม ฝืนจิตฝืนใจตัวเองเอาชนะจิตใจของตัวเองทั้งๆที่ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ถูกใจเรา แต่ว่ามันถูกต้องตามธรรม เราต้องฝืนธรรม สิ่งใดที่เราขัดจิตขัดใจตัวเองในทางที่มันไม่ถูกต้อง เราเดินสวนทางกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง พยายามกระทำสิ่งที่มันเป็นความดีงามทั้งๆที่มันไม่อยากจะทำใจเรามีความสุข ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อเราเห็นผลเช่นนี้เนี่ยมันเป็นกำลังใจ กำลังใจที่เราจะเสียสละให้มากขึ้น ทำคุณงามความดีให้มากขึ้น เสียตีเขาเห็น ใบหน้าของคนที่มีความสุข เสียตีเขาเห็นทุกคนที่มาเนี่ยมาด้วยความรู้สึก อยากจะได้ เงินที่เขามอบให้ ไปซื้อกับข้าว อาหารการกินเลี้ยงครอบครัวเขา และเขาได้ยินอยู่เสมอเนืองๆว่า เสียตีเป็นคนใจบุญ เสียตีเป็นคนออบอ้อมอารี เสียตี เขาทำบุญทำทาน เขาถึงเป็นคนที่ร่ำรวยมากเพิ่มขึ้น แต่ละคนล้วนแต่ พูดสรรเสริญเขา ถึงคุณความดีที่เขาทำที่เขาสร้าง มันก็เป็นกำลังใจในการที่ อยากจะให้เขาช่วยเหลือชีวิต มนุษย์มากเพิ่มขึ้น พูดบ่อยๆว่าคนรักตัวเองเนี่ย ต้องรู้จัก แบ่งปัน ต้องรู้จักทำคุณงามความดี เสียสละแบ่งปันทำคุณงามความดี นั่นแหละคือสิ่งที่ เป็นที่พึ่งของเราในการข้างหน้า เหมือนอย่างที่พระองค์ท่านตรัสไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสสมิง ปฏิทาโหนติมณิหนัง บุญคือที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า โลกหน้าหมายถึงตั้งแต่วินาทีข้างหน้านี่แหละไป คุณภาพของใจ ของคนที่ รู้จักให้รู้จักแบ่งปันเนี่ย จะเป็นคุณภาพของใจที่ดี ใจที่คิดจะให้เนี่ยเป็นใจที่มีความสุข แต่ใจที่คิดจะเอาเนี่ยเป็นใจที่ไม่มีความสุข ยิ่งให้ยิ่งแบ่งปันได้มากเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น Action เท่ากับ Reaction นะ ให้ออกไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งย้อนคืนมา หาเรามากเท่านั้นเห็นไหมทศชาติ พระเจ้าสิบชาติ อดีตของ พระพุทธเจ้าของเราที่ท่านเสวยภพชาติ สิบชาติหลักๆที่เคยมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย แต่ละภพแต่ละชาติท่านบำเพ็ญ คุณงามความดีอย่างไร ทำบุญทำทาน รักษาศีล นะ ปฏิบัติธรรม ช่วยเหลือผู้คน มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่มีความเมตตาต่อสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภพชาติสุดท้ายที่ท่านเสวยภพชาติเป็นพระเวสสันดรเห็นไหม ไม่มีใครในโลกนี้เนี่ย ที่จะทำบุญทำทานยิ่งไปกว่าพระเวสสันดรเลย ท่านจึงได้ไปเกิดบนสวรรค์ ชั้นดุสิตนะ เป็นเทพ แล้วจุติลงมาเกิด เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเห็นไหม ทำสิ่งใดไปเนี่ย ให้สิ่งใดไปเนี่ย มันจะย้อนกลับมาหาเราทุกอย่างทุกประเภทเลยไม่สูญเสียไม่เสียหาย ที่มันเสียหายคือการไม่ให้การไม่ทำบุญกุศลคุณงามความดีต่างหากที่มันเสีย มันเสียไปตกเป็นของคนอื่นเขามันไม่ได้เป็นสมบัติของเราเลย สมบัติของเรามันจะเป็นของเราก็ต่อเมื่อเรานำออก เราให้ออกไป เสียสละแบ่งปันออกไป ยิ่งให้สิ่งที่มันสูงสิ่งที่มันละเอียดลึกซึ้ง มากยิ่งขึ้นคือกิเลส ซึ่งมันมีอยู่ในใจของเรา ยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราสูงส่ง มากเพิ่มขึ้น ยิ่งให้เท่าไหร่มันยิ่งโปร่งยิ่งให้เท่าไหร่มันยิ่งเบาใช่ไหม สิ่งทั้งหลายที่มันเป็นความไม่ดีอยู่ในชีวิตจิตใจของเรา เราหอบเราโอบอุ้ม เราทนุถนอมมันไว้ไม่รู้จักนำออก ไม่รู้จักทิ้งมัน ไม่รู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ไปคุกคีเกี่ยวข้องกับมัน อุปนิสัย ใจคอ ที่มัน สมัครสมานสามัคคีกับกิเลส ไม่ยอมทิ้งกิเลสตัวเองไม่ยอมทิ้งสิ่งที่มันเป็นพิษ ต่อชีวิตจิตใจของตัวเองเสียทีเนี่ย มันจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างไรมันจะมีความสุขได้อย่างไร ใจของเราเนี่ยมันสะสมพิษ มาไม่รู้กี่ภพไม่รู้กี่ชาติ พิษนั้นมันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่ใน ใจของเรานี่แหละ เราเคยเกิดเป็นสัตว์ที่มันมีความฉุนเฉียวเขี้ยวกาดกันทุกคน เราเคยเกิดเป็นสัตว์ที่มันมีพิษร้ายกันทุกคน เราเคยเกิดเป็นสัตว์ เป็นสิ่งต่างๆที่มันมีกิริยาการของใจที่มันโหดร้าย ที่มันมีความร้ายกาจรุนแรง อยู่ในตัวของมัน พิษนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะตายเพราะไฟ เพราะการล้มหายตายจาก พิษนั้นยังตามพวกเรามา คนที่เคยเกิดเป็นเสือเกิดเป็นงูเนี่ย เป็นคนที่ฉุนเฉียวง่าย อารมณ์เหี้ยวกาจ ชอบพ่นพิษ ใส่คนอื่นด้วยการกระทำไร้คำพูดอยู่เสมอเลย คนที่เคยเกิด เป็นสิ่งที่มีความสงบ มีความร่มเย็น อย่างงูควายมันไม่โกรธมันไม่ฉุนเฉียวอะไรมากนะ มันเป็นสัตว์กินพืช นะ งูควายเนี่ย ไม่มีพฤติกรรมที่เกรี้ยวกราดรุนแรง ทำอะไรกับใคร งูควายไม่เป็นพิษกับใคร เราก็เคยสะสมอุปนิสัยนั้นมา มันเป็นกรรมที่ถ่ายทอดมา แต่ละภพแต่ละชาติสะสมไว้ เรามาเกิดเป็นคนเนี่ยมาล้างพิษ และก็มาเพิ่มสิ่งที่มันเป็น คุณงามความดีของเราให้มากเพิ่มขึ้น เอามันออกไป นำมันออกไป ชีวิตเรามันถึงจะ ก้าวหน้า ชีวิตเรามันถึงจะพบกับความสงบร่มเย็น ตั้งอกตั้งใจนะเวลามันเหลือน้อยลงไปทุกขณะทุกขณะแล้ว คนไทยเชื้อสายจีนคนจีนทั้งหลาย เริ่มต้นปีใหม่ของเขาด้วยการให้ทาน ด้วยการไปกราบไหว้พ่อแม่บรรพบุรุษของเขา เขาไม่เคยหลงลืมพ่อแม่เขาเลยบรรพบุรุษเขาเลย แต่ละปีก็จะต้องไปที่สุสานบรรพบุรุษของเขา รวมญาติมิตรพี่น้องทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะมารวมกัน แล้วไปที่สุสานบรรพบุรุษของเขาทำการไหว้ เขาไม่หลงลืมพ่อแม่ ไม่หลงลืมผู้มีพระคุณของเขา ทำบุญทำทาน ตามที่พ่อแม่บรรพบุรุษเขาพาทำกันมา สิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ยอยากให้คนไทยทั้งหลายได้เอาเป็นแบบอย่าง ได้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง การทำทาน ไม่ว่าวัดไหนวัดไหนพวกเราสังเกตดูไหมส่วนใหญ่ มีแต่คนไทยเชื้อสายจีนทั้งนั้นเลยที่ ทำทานมากกว่าใครอื่น มีแต่คนไทยเชื้อสายจีนทั้งนั้นที่เป็นคนอุปถัมภ์ค้ำจุน วัดวาอารามต่างๆมีแต่คนไทยเชื้อสายจีนทั้งนั้นเลย เป็นประธานมูลนิธิสมาคมในการช่วยเหลือ โลกช่วยเหลือสังคมเห็นไหม ความรวยมันก็มีมากเพิ่มขึ้น ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตจิตวิญญาณของเขาก็มีมากเพิ่มขึ้นเพราะ เขารู้จักแบ่งปันเสียสละ ช่วยเหลือบุคคลอื่นชีวิตอื่น ดูเป็นแบบอย่างดูเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วคิดพินิจพิจารณาเอาส่วนดีเข้ามาใช้ กับตัวเราเปลี่ยนแปลงตัวเรานะ พยายามช่วยเหลือพยายามแบ่งปันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ไม่มีองค์ไหนหรอกที่ท่านอยู่เฉยๆแล้วท่านไม่แบ่งปัน ไม่ช่วยเหลือโลกไม่ช่วยเหลือสังคม เปิดวัดรับลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยม พาปฏิบัติ ก็ทำคุณงามความดี นี่คืออะไร อยากช่วยเหลืออยากสงเคราะห์ อยากช่วยโลกอยากช่วยสงสารใช่ไหม อุปนิสัยของท่าน จะเป็นเช่นนั้นได้ไม่ใช่ว่าท่านจะเพิ่งเป็น ตอนที่พวกเราไปกราบไปไหว้ท่านแล้วตอนท่านมีอายุมากแล้ว เห็นได้ตั้งแต่ท่าน เกิดมานะดูอุปนิสัยเลย มีอุปนิสัยใจคออย่างไรสมัยเป็นฆราวาสญาติโยม บวชมาแล้วท่านก็มีอุปนิสัยในทางดีนั้น คุณธรรมท่านมีมากเพิ่มขึ้น อุปนิสัยในการช่วยเหลือคน ช่วยเหลือโลกช่วยเหลือสังคมยิ่งดีมากเพิ่มขึ้น คิด อยู่เพื่อตัวก็อยู่แค่ตัวตาย อยู่เพื่อผู้อื่นอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่าน ทำตนของท่านอย่างไร ท่านมีชีวิตอยู่อย่างไร ตาดูหูฟังสมองคิด ทำตามท่าน เดินตามท่าน เราจะได้เป็นเหมือนอย่างท่าน ชีวิตเราจะอยู่อย่างมีความสุข ไปอย่างมีความสุขอยู่อย่างมีคุณค่าและก็ไปอย่างมีคุณค่านะ